มาแล้วค่ะ วันนี้มีโปรพิเศษมาด้วยนะคะ มีหัวบอนสีมาแบ่งค่ะ ใครสนใจไปชมในคลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มากันแล้วนะคะ วันนี้อยู่ในสวนบอนสีนะคะสำหรับวันนี้นะคะพิเศษนะคะ หนูจะมีงานแบ่งหัวบอนครั้งแรกนะคะ เพิ่งเคยมาแบ่งครั้งแรกเลยสำหรับหัวบอนสีพี่ๆถามกันมาเยอะมากๆเลยนะคะเผื่อพี่อยากได้ไปลองปลูกนะคะ มีหัวบอนสีมาแบ่งท้ายๆคลิปด้วยนะคะ แล้วก็จะมีพาชมสวนนะคะ ภายในสวนบอนสีของหนูเองนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปชมสวน แล้วก็มีถ้ามีกระถางสี่นิ้วแบ่งก็จะแจ้งราคาแล้วก็อ่าไซส์ไว้ค่ะนะคะเผื่อว่าพี่ๆตามหาพันธุ์ไหนนะคะ หรือว่าใครเข้ามาแล้วนะคะ ชอบรับชมบอนสีนะคะ ก็กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาพบกันทุกๆช่วงเย็นนะคะช่วงเย็นๆค่ำๆค่ะ หนูก็จะมาลงคลิปนะคะ แวะมาทักทายมาพูดคุยมาชมบอนสีสวยๆกันก่อนได้ค่ะ ก่อนนอนนะคะ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่ที่เห็นตรงหน้าหนูนะคะ ใบกลมนะคะ ตัวนี้คือจังหวัดนราธิวาสนะคะ จังหวัดนราธิวาสนี่ค่ะ สวยมากนะคะ เป็นใบกลมออกโทนแดงๆนะคะ แล้วก็จะมี กัดลายบนพื้นใบด้วยนะคะ นี่ค่ะ เวลาโตขึ้นจะกัดลายนะคะ ตัวนี้ก็จะมีแบ่งนะคะสำหรับต้นลูกจะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้คือจังหวัดนราธิวาสนะคะ จังหวัดนราธิวาส เนี่ยค่ะอันนี้เป็นบรรดาแม่พันธุ์นะคะ เดี๋ยวหนูพาเดินชมค่ะ อันนี้จะเป็นสาวโพธารามนะคะ สาวโพธาราม เป็นสีขาวนะคะสำหรับตัวนี้มีกระถางสี่นิ้วแบ่งนะคะ อยู่ที่ราคา สี่สิบบาทนะคะ ตอนเด็กจะเป็นสีเขียวค่ะ นะคะ อันนี้จะเป็นราตรีประดับดาวนะคะ ราตรีประดับดาวก็มีแบ่ง เก้าสิบ นะคะ เขาจะเป็นเม็ดชมพูนะคะ ใบใหญ่ๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ หนูให้ดูความอลังการของต้นแม่เขานะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรดาใบไผ่ใบหอกนะคะ ใบไผ่ใบหอกเขาจะเป็นทรงใบยาวๆนะคะ นี่ มีทั้งลูกไม้แล้วก็ไม้มีชื่อนะคะ เดี๋ยวหนูพาเดินชมค่ะ อันนี้คือสวยมากนะคะ อันนี้คือไก่แก้วมาลายทองนะคะ ไก่แก้วมาลายทองต้นลูกจะอยู่ที่ราคาสองร้อยบาทนะคะ ตัวนี้สวยมากเขาจะกัดได้เรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะ ไก่แก้วมาลายทอง นี่ อันนี้สีชมพูสวยๆนี่จะเป็นประชานะคะ ประชาสำหรับประชานะคะ ตัวนี้เป็นไม้โทนชมพูนะคะ เส้นใบเขาจะออกโทนขาวนะคะ ตัวนี้มีแบ่งอยู่ที่ราคาสองร้อยบาทนะคะสำหรับประชากระถางสี่นิ้วนะคะ นี่ย้อนกลับมาตรงนี้ค่ะ อันนี้คือไตรภพนะคะไตรภพเดี๋ยวนะคะ นี่สวยๆเลย ไตรภพนะคะ ตัวนี้มีแบ่งห้าสิบบาทนะคะ ใบแข็งด้วยนะคะไตรภพสีเหลือบๆมีเม็ดบนพื้นใบนิดหน่อยแบบนี้นะคะนี่ไตรภพค่ะ มีแบ่งค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินชมนะคะ ถ้าข้ามบางพันไปต้องขออภัยด้วยนะคะ บางทีอ่ามันไม่ได้ทั้งหมดนะคะ ในหนึ่งคลิปนะคะ เดี๋ยวหนูค่อยๆพาชมแล้วกันนะคะ อันนี้เป็น อ่าเทพพิทักษ์นะคะ เทพพิทักษ์เป็นไม้กาบค่ะตัวนี้ เทพพิทักษ์ก็จะมีแบ่งหนึ่งร้อยนะคะสำหรับกระถางสี่นิ้ว อันนี้อ๋ออันนี้นางมัสซีนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นเทพนรสิงห์นะคะเทพนรสิงห์สำหรับตัวนี้เป็นไม้กัดสีนะคะเทพนรสิงห์เขาเป็นไม้ตอนเด็กจะเป็นสีเขียวนะคะตระกูลเดียวกับโคกหลงนะคะคล้ายๆกันแต่ว่าลายใบเขาจะไม่เหมือนกันนะคะแต่กัดสีชมพูนะคะตอนเด็กเขียวนะคะตอนโตจะกัดได้ขนาดนี้เลยนะคะกัดเต็มที่แบบนี้นะคะตัวนี้นะคะต้นลูกจะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็จะเป็นสีเขียวอยู่นะคะสำหรับเทพนรสิงห์นะคะ นี่อันนี้จะเป็นพญาครุฑนะคะ พญาครุฑตอนนี้ยังไม่ได้ทำจำนวนไว้เลยนะคะตัวนี้เดี๋ยวรอชุดใหม่นะคะเพราะว่าหนูน่าจะแบ่งไปประมาณต้นปีนะคะรอบแรกที่แบ่งออกไปเดี๋ยวถ้ามีอีกนะคะหนูมาอัปเดตให้ค่ะนี่อันนี้ดารานพรัตน์นะคะพี่ๆหลายท่านถามกันมาว่าดารานพรัตน์เนี่ยเป็นไม้ฟอร์มประมาณแบบสูงสูงโยงๆหรือเปล่าอันนี้ไม่โยงนะคะเป็นไม้ที่แบบว่าเป็นพุ่มเป็นกอดีนะคะจากสังเกตดูไม้เขาจะเป็นพุ่มๆนะคะใบเขาจะออกข้างใบดกๆนะคะสำหรับดารานพรัตน์เป็นไม้ป้ายนะคะสวยมากนะคะตอนนี้หนูมีเริ่มต้นตั้งแต่สามร้อยห้าสิบนะคะไปจนถึงสี่ร้อยเจ็ดสิบเลยนะคะใครชอบไซส์เขาเรียกอะไรไม้ compact นะคะไม้เป็นพุ่มก็ลองทักมาสอบถามก่อนได้นะคะสำหรับดารานพรัตน์ตัวนี้เป็นไม้ที่ใบแข็งใบทนมากนะคะเลี้ยงนอกตู้ก็ได้นะคะหรือว่าเลี้ยงในตู้ก็ได้แล้วแต่พี่ๆสะดวกเลยนะคะได้ทั้งสองแบบนะคะ นี่ค่ะ สวยมากนะคะไม้อมตะค่ะตัวนี้ เข้าสนามประกวดบ่อยมากนะคะตัวนี้อันนี้ก็ลูกไม้นะคะเนี่ยค่ะ สวยมากเลยลูกไม้ลูกไม้เขายังไม่มีชื่อนะคะถ้าต้นไหนมีชื่อเดี๋ยวหนูอัปเดตให้นะคะโอ้อันนี้นะคะอันนี้คือปราสาททองนะคะเพิ่งอัพกระถางใหญ่อีกรอบหนึ่งนะคะตอนแรกอยู่กระถางหกนี่ค่ะอันนี้ปราสาททองเขาก็จะเป็นสีออกประมาณแบบส้มๆแสดๆแดงๆนะคะเนี่ยค่ะภาพรวมสำหรับปราสาททองตัวนี้มีแบ่งนะคะหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นค่ะปราสาททองก็สวยนะคะเป็นไม้ที่แบบเนี่ยค่ะทรง ใหญ่กว่าดารานพรัตน์นะคะ เวลาโตขึ้นนะคะแต่ว่าเป็นไม้ที่ฟอร์มพุ่มเหมือนกันนะคะเดี๋ยวหนูพาไปดูกระถางสี่นิ้วอีกทีหนึ่งค่ะสำหรับปราสาททองนะคะนี่ค่ะพามาดูต้นแม่นะคะ โอ้อันนี้สวยมากนะคะ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดจะชื่อเพชรพระอุมานะคะเพชรพระอุมาตอนนี้ตอนลูกเริ่มขึ้นแล้วนะคะเริ่มงอกแล้วเดี๋ยวถ้าลงกระถางพร้อมจำหน่ายได้เดี๋ยวหนูมาอัปเดตให้นะคะเพชรพระอุมาเป็นบอนเก่าค่ะสีสวยมากนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ อ่ากาบขาวๆนั่นจะเป็นเสวตกุญชรนะคะเสวตกุญชรเดี๋ยวหนูไปเช็คต้นลูกให้ทีค่ะตัวนี้ไม่แน่ใจหมดไปหรือยังนะคะ โอ้อันนี้ สวยมาก เทพสถิตนะคะสีนี้ อันนี้ก็จะเป็นท่าจีนนะคะท่าจีนก็จะมีแบ่งหนึ่งร้อยบาทนะคะท่าจีน หัวใบเขาจะออกเขียวๆเหลือบๆแบบนี้นะคะเป็นไม้เก่าค่ะสีสวย อันนี้มาอัปเดตนะคะ ไม้ที่พี่ๆถามถึงนะคะเพราะว่าบางตัวหนูยังไม่มีแบ่งนะคะ นี่ อันนี้ก็สวย เนี่ยค่ะกำลังโตอยู่นะคะ อันนี้ก็สวยนะคะอันนี้คือสยามเมืองยิ้มนะคะสยามเมืองยิ้มสีสวยเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ใช่นะคะสยามเมืองยิ้ม น้ำชอบขังใบนะคะพันนี้นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นอำนาจนะคะอำนาจก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับอำนาจนี่ค่ะ อันนี้คังจินดานะคะเดี๋ยวหนูพาไปดูต้นลูกนะคะไม่รู้ตอนนี้โตขนาดไหนแล้วเดี๋ยวอัปเดตให้นะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่รออยู่นะคะตัวนี้มีชื่อว่าคังจินดานะคะ อันนี้หงดรุณนะคะเวลากัดเต็มนะคะสวยมากนะคะหงดรุณนะคะเป็นไม้ใบยาวนะคะสำหรับหงดรุณตอนนี้แบบกัดสีมาแล้วบ้างแบบนี้นะคะก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคาสองร้อยบาทนะคะหงดรุณเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะเพราะว่าตอนเด็กตัวนี้เป็นไม้สีเขียวนะคะแต่ว่าไซส์ที่หนูส่งเนี่ยเริ่มกัดสีมาแล้วสวยมากเลยเป็นไม้ใบยาวนะคะหงดรุณ โอ้สีสวย พวกใบไผ่นะคะตัวนี้คือดาบซามูไรนะคะดาบซามูไรใบจะยาวมากนะคะยิ่งโตยิ่งยาวนะคะสำหรับดาบซามูไรนะคะตัวนี้มีแบ่งสองร้อยห้าสิบบาทนะคะสีเขาจะกัดเปิดๆประมาณนี้ค่ะนี่นะคะ สวยมาก อันนี้ลูกไม้นะคะลูกไม้ไก่แต่ว่าเป็นอีกชุดหนึ่งนะคะเป็นใบพิ้วนะคะตัวนี้ นี่ ก็แต่ถ้าลูกไม้ไก่โทนแดงกับโทนชมพูตอนนี้ยังมีอยู่นะคะเผื่อใครรออยู่นะคะ เดี๋ยวพาไปอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ไม่ทันเมื่อวานเมื่อวานหนูมีมาแบ่งสามต้นนะคะเดี๋ยววันนี้ไป ถ่ายให้ชมใหม่นะคะสำหรับลูกไม้ไก่ อินทระรังสรรค์นะคะอินทระรังสรรค์ตัวนี้ก็มีแบ่งแปดสิบบาทนะคะใครชอบหน้าใบมันๆเงาๆเป็นบอนเก่านะคะใบแข็งมากเนี่ยตอนเด็กๆจะเป็นประมาณนี้ค่ะสีประมาณนี้นะคะนี่มีแบ่งแปดสิบนะคะ อ่ามาดูกระถางสี่นิ้วกันบ้างนะคะสำหรับตัวนี้เริ่มด้วยโทนเข้มๆเลยปานตะวันนะคะปานตะวันจะอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะสำหรับปานตะวันกระถางสี่นิ้วค่ะ อันนี้แตงโมนะคะแตงโมนี่สวยนะคะแตงโม สำหรับไซส์นี้นะคะนี่จะย่อมกว่าต้นที่หนูปล่อยไปรอบที่แล้วนิดนึงนะคะรากทะลุแล้วอันนี้หนูขออยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะแตงโม อันนี้ม่านนางพิมพ์นะคะเริ่มกัดมาแล้วด้วยนะคะม่านนางพิมพ์เขาจะกัดสีชมพูทั้งใบนะคะตัวนี้ให้ไปราคาห้าสิบบาทนะคะม่านนางพิมพ์เขื่อนสิริกิติ์นะคะเขื่อนสิริกิติ์ตอนนี้มีอยู่สองเขื่อนนะคะที่มีจำนวนอยู่คือเขื่อนสิริกิติ์นะคะออกโทนชมพูกับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะจะเป็นโทนแดงในมือที่หนูถืออยู่นี่เป็นเขื่อนสิริกิติ์นะคะต้นละห้าสิบบาทค่ะ อันนี้ทวีลาภหน้าม่วงนะคะ นี่เริ่มกัดเม็ดชมพูมาบ้างแล้วนะคะเดี๋ยวเขาจะกัดเม็ดชมพูบนพื้นใบ อันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูตอนกัดเต็มค่ะต้นนี้นะคะพี่ๆหลายท่านอาจจะรออยู่นะคะอันนี้คือขวัญดาวนะคะขวัญดาวเดี๋ยวจะพาไปชมต้นแม่นะคะเผื่อพี่ๆท่านใดนึกไม่ออกนะคะเพราะว่าอ่ามีรอยอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าหนูเพิ่งผ่ามานะคะตัวนี้อันนี้จะให้ไปต้นละขวัญดาวให้ไปต้นละแปดสิบบาทนะคะเดี๋ยวพาไปชมต้นแม่ค่ะ อันนี้สีหวานนะคะอันนี้คือเศรษฐีสุพรรณนะคะเศรษฐีสุพรรณวันนี้มีมาแบ่งแล้วนะคะชมพูมาเลยเดี๋ยวหนูคัดให้ค่ะ นี่นะคะเศรษฐีสุพรรณนะคะเศรษฐีสุพรรณอันนี้หน้าชมพูมาเลยอันนี้หนูขอที่ต้นละเอาไปแปดสิบบาทนะคะเศรษฐีสุพรรณนะคะมันจะฟอร์มไม่สูงเท่าไหร่นะคะนี่อันนี้ชอบแสงนะคะถ้าได้แสงดีๆนะคะสีเขาจะชมพูขึ้นเรื่อยๆนะคะชมพูแจ่มเลยนะคะแต่ว่าถ้าแดดไม่ถึงสีก็จะซีดลงนะคะตัวนี้เศรษฐีสุพรรณหงหยกนะคะหงหยกสวยมากนะคะตัวนี้ยิ่งโตยิ่งสวยใบใหญ่ค่ะอันนี้ให้ไปราคาแปดสิบบาทนะคะสำหรับหงหยกค่ะตะวันชิงภพนะคะตะวันชิงภพจะอยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะตะวันชิงภพนี่ค่ะตับจังหวัดนะคะอันนี้เป็นจังหวัดหนองคายทั้งหมดเลยนะคะยาวไปถึงนู่นเลยนะคะจังหวัดหนองคายก็จะเป็นโทนออกประมาณขาวเม็ดแดงนะคะตัวนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะจังหวัดหนองคายค่ะ ฟ้าสางนะคะสีสวยมากนะคะตัวนี้อันนี้จะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะสำหรับฟ้าสางเป็นไม้ที่สีสวยนะคะสีบนพื้นใบดีมากเลยเหมือนระบายสีไปเลยนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะเพชรบ้านปทุมนะคะเพชรบ้านปทุมไม้ป้ายค่ะตัวนี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะเพชรบ้านปทุมอันนี้เป็นลูกไม้ชมพูนะคะสีหวานๆเลยนะคะตัวนี้หนูขออยู่ที่ราคาสี่สิบบาทนะคะเป็นลูกไม้ต้นที่หนึ่งแล้วกันนะคะต้นที่หนึ่งนะคะเดี๋ยววันนี้จะไล่เบอร์ให้นะคะอันนี้เป็นลูกไม้ต้นที่สองนะคะ นี่สวยมากนะคะลูกไม้ต้นที่สองออกโทนแบบชมพูนะคะเปิดๆแบบนี้ค่ะใบใหญ่แล้วนะคะอันนี้ให้ไปราคาห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ก็กัดออกส้มๆเหมือนกันเป็นไม้ใบยาวนะคะบอนเก่ามนเทียนทองนะคะมนเทียนทองมีแบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะเริ่มกัดมาเรื่อยๆแล้วค่ะตัวนี้ยิ่งกัดยิ่งสวยนะคะเส้นใบเขาจะชัดค่ะ พญาหงส์นะคะพญาหงส์ตัวนี้เป็นไม้เก่านะคะมีหูใต้ใบนะคะตัวนี้เริ่มมีมานิดๆแล้วค่ะสำหรับพญาหงส์ก็จะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะพญาหงส์ออกโทนสีแบบ เขาเรียกอะไรออกส้มๆนะคะส้มๆแสดๆนิดนึงนะคะตัวนี้ค่ะหงส์ดรุณไซส์ที่ส่งนะคะกัดสีมาประมาณนี้แล้วด้วยนะคะสวยมากนะคะ อัพกระถางได้แบบว่าจะโตดีมากเลยนะคะตัวนี้อันนี้มีแบ่งนะคะสองร้อยบาทสำหรับหงส์ดรุณนะคะไซส์นี้ไซส์โตเกินกระถางสี่นิ้วแล้วนะคะกัดสีเรียบร้อยค่ะ องค์หญิงทอฝันนะคะ ป้ายมาแล้วนะคะ แบบนี้เลยนะคะป้ายสวยๆเลย อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ องค์หญิงทอฝันเนี่ยค่ะสำหรับดารานพรัตน์นะคะ ไซส์สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ใบโด่งนะคะ เป็นพุ่มๆแบบนี้ค่ะ มีจำนวนหลายต้นอยู่นะคะสำหรับดารานพรัตน์สามร้อยห้าสิบนะคะ ตาละแม่จันทานะคะ ใครชอบโทนชมพูนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะตาละแม่จันทา รากทะลุเรียบร้อยนะคะ รากเดินดีหมดแล้วนะคะสำหรับไม้ที่หนูมีจำหน่ายนะคะ ไซส์แบ่งจำหน่ายรากเดินดีแข็งแรงหมดแล้วนะคะ ต้นละห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะขุนพลอาสาศึกนะคะขุนพลอาสาศึกจะอยู่ที่ต้นละห้าสิบบาท ตัวนี้เป็นไม้เก่านะคะ ลายสวยมากนี่ค่ะขุนพลอาสาศึกนะคะ นี่มีจำนวนอยู่นะคะกำลังใบสวยเลย เขาจะเป็นใบยาวนะคะ รากทะลุกันหมดแล้วนะคะ นี่ อันนี้เป็นยักษ์ปักหลั่นนะคะ ยักษ์ปักหลั่นนี่ นี่ค่ะ รุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบหมดแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นหนึ่งร้อยบาทนะคะเผื่อใครสนใจยักษ์ปักหลั่นนะคะ ตับรามเกียรติ์ค่ะหนึ่งร้อยบาทค่ะ อันนี้ให้หนึ่งร้อยนะคะ อันนี้สุนทรภู่นะคะ สุนทรภู่จะอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะ สุนทรภู่เป็นไม้ใบแข็งนะคะ ใบสวยมากตัวนี้ค่ะ ไม้เก่าค่ะ เวลาเข้าพุ่มก็จะเป็นแบบไม้ของหนูนะคะ ที่ถ่ายให้ชม ซูสีไทยเฮานะคะ ตัวนี้ก้านจะออกเข้มๆนะคะ นี่เผื่อใครสนใจนะคะ ตัวนี้เริ่มมีจำนวนออกมาชุดใหม่แล้วนะคะ อยู่ที่ต้นละห้าสิบบาทค่ะ ซูสีไทยเฮา อันนี้กำลังสวยเลยนะคะ ผีเสื้อสมุทรเริ่มเปิดหน้ากัดมาแล้วนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะห้าสิบบาท เดี๋ยวหนูพาไปดูต้นแม่เขานะคะ สวยมาก ด่างเกยชัยนะคะ ด่างเกยชัยจะอยู่ที่ราคา เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ ด่างเกยชัยจระเข้นะคะ ตัวนี้นี่ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นโฉมปานนะคะโฉมปานจะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาท อันนี้ราตรีประดับดาวนะคะ นี่ มีมาแบ่งแล้วนะคะ อันนี้จะอยู่ที่ราคาเก้าสิบบาทนะคะ ราตรีประดับดาว อันนี้ลูกไม้ไก่นะคะ ตัวนี้จะออกโทนแดงนะคะ ใบพลิ้วๆนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้ไก่ต้นที่หนึ่งนะคะ ให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ นี่ค่ะ สวยมาก ใบพลิ้วๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นลูกไม้ไก่ต้นที่สองนะคะ ออกโทนแดงเหมือนกัน แต่ต่างจากต้นเมื่อกี้ตรงที่เส้นใบเขาจะดำนะคะ หัวใบออกเขียวนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นต้นที่สองค่ะ ลูกไม้ไก่นะคะ โทนแดงค่ะ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ลูกไม้ไก่หนูให้หนึ่งร้อยบาทเท่ากันเลย ตัวนี้ก็สวยนะคะ ปลายใบแหลมนะคะ ลูกไม้ไก่เช่นเดียวกัน อันนี้หมายเลขสามนะคะหนึ่งร้อยบาท อันนี้เป็นลูกไม้ไก่นะคะ เป็นโทนชมพู มีเม็ดขาวแทรกด้วยนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาท เป็นลูกไม้ไก่หมายเลขสี่ค่ะ อันนี้ลูกไม้ไก่นะคะ เป็นโทนชมพูเหมือนกันนะคะ ต้นที่หกนะคะ นี่จะใบป้อมๆกว่าหน่อยนะคะ อันนี้ต้นที่หก หนึ่งร้อยบาทค่ะ ลูกไม้ไก่ อันนี้บอนเก่านะคะ บอนเก่าไม่ทราบชื่อ เป็นพื้นออกแดง มีจุดๆบนพื้นใบนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคาสามสิบห้าบาทค่ะ ม้าแก้วนะคะม้าแก้วจะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะม้าแก้วเป็นไม้เก่านะคะลายสวยมากเส้นใบชัดค่ะตัวนี้นะคะผีเสื้อสมุทรหน้าตาจะเริ่มประมาณนี้แล้วนะคะเริ่มกัดมาใบใหม่ก็กัดมาเรื่อยๆแบบนี้นะคะห้าสิบบาทค่ะผีเสื้อสมุทรพรมฤาษีนะคะเป็นไม้ป้ายนะคะก้านแดงตัวนี้ยังมีแบ่งอยู่นะคะอยู่ที่ราคาแปดสิบบาทค่ะกระถางสี่นิ้วเช่นเดียวกันนะคะพรมฤาษีมนกิติยานะคะไซส์นี้หนูขออยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะมนกิติยาสีสวยมากนะคะตัวนี้ไม้เก่าค่ะ นะคะส่วนใหญ่จะเป็นไม้เก่านะคะวันนี้มีมาเยอะเลยสำหรับใครที่สนใจสะสมก็ลองเลือกชมก่อนได้นะคะ นี่ค่ะค่าส่งก็จะเหมาเช่นเดิมนะคะอยู่ที่สามสิบบาทนะคะแล้วก็ท้ายคลิปนะคะมีโปรดีๆมาให้ด้วยนะคะถือเป็นการฉลองวันลอยกระทงเลยนะคะไม่รู้ว่าพี่ๆได้ไปเที่ยวไหนกันหรือเปล่านะคะวันลอยกระทงปีนี้นะคะ อันนี้ก็ไม้เก่าไม่ทราบชื่อนะคะทรงใบสวยมาก อันนี้เป็นไม้เก่า เบอร์สิบแล้วกันนะคะใบเก่าเบอร์สิบจะได้ไม่ซ้ำค่ะอันนี้มีสามต้นในกระถางเลยนะคะหนึ่งสองสามใช่ค่ะมีสามต้นเลยอันนี้หนูให้ไปต้นละ มีกระถางเดียวนะคะอันนี้หนูขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะสวยมากนะคะเป็นกอมาตั้งแต่เด็กเลยอันนี้มนสวรรค์นะคะมนสวรรค์จะอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะมนสวรรค์ นี่นะคะจุดสวยมากอันนี้ก็เป็นพลอยไพลินนะคะต้นคู่เหมือนกันนะคะได้สองต้นเลยอันนี้ให้ไปราคาหกสิบบาทนะคะตัวนี้จะเป็นไม้กัดชมพูนะคะ รากทะลุเรียบร้อยค่ะอันนี้จะเป็นลูกไม้ใบแข็งนะคะตัวนี้สวยนะคะที่หนูปลูกอยู่ตรงก๊อกน้ำนะคะ นี่อันนี้ให้ไปราคา เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะลูกไม้ใบแข็งใบทรงใบประมาณนี้ค่ะสวยมากหนึ่งร้อยบาทอันนี้จะเป็นราศีพฤษภนะคะราศีพฤษภไซส์นี้กระถางสี่นิ้วนะคะใบใหญ่โตมากแล้วนะคะตัวนี้นี่ค่ะใบเริ่มใหญ่แล้วนะคะมันจะใบใหญ่นะคะเวลาโตขึ้นอันนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะราศีพฤษภอันนี้ก็ด่างสวยนะคะอันนี้คือเจ้าจักรพรรดิด่างนะคะให้ไปห้าสิบบาทค่ะไซส์นี้ อันนี้นะคะเทพเทวฤทธิ์ตอนเด็กจะเป็นเขียวแบบนี้ค่ะ อ๋อขออภัยชื่อนะคะเทพอมฤตค่ะเทพอมฤตอันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทเป็นไม้กัดขาวนะคะเริ่มกัดมาบ้างแล้วแบบนี้ค่ะหนึ่งร้อยบาทนะคะเทพอมฤตนี่ค่ะคังจินดาเริ่มมีออกแล้วนะคะนี่ค่ะอันนี้ให้ไปราคาห้าสิบบาทนะคะคังจินดาอันนี้เป็นไม้ที่ชอบแตกหน่อนะคะแตกหน่อเก่งมากเลยนะคะ นี่ที่หนูเลี้ยงมาคือมีแต่กอใหญ่ๆนะคะอันนี้เป็นมีมาแบ่งแล้วนะคะต้นละห้าสิบบาทคังจินดาค่ะลูกไม้ไก่โทนชมพูนะคะสวยมากอันนี้ก็เป็นอีกหน้าหนึ่งค่ะนี่หลวงปู่อ่ำนะคะหลวงปู่อ่ำให้ไปราคา แปดสิบบาทเท่านั้นค่ะเดี๋ยวเขาจะกัดสีนะคะตัวนี้ อันนี้ My Love นะคะ My Love สวยมากนะคะตัวนี้ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ My Love อันนี้ปราสาททองนะคะปราสาททองอันนี้อยู่ที่ราคาต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะปราสาททองนี้กัดสีมาเรียบร้อยค่ะสีสวยนะคะออกโทนส้มๆแดงๆค่ะตัวนี้ภูพิงให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะไซส์สี่นิ้วเหมือนกันนะคะฟอร์มประมาณนี้ค่ะภูพิงนะคะ นี่ มีไซส์หนึ่งร้อยมาแบ่งนะคะสำหรับวันนี้ใบกลมนะคะใบกลมสีส้มอ่าส้มแดงนะคะตัวนี้ยังพอมีนะคะสีจริงก็สีนี้เลยอันนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะใครรับเป็นใบกลมนะคะตัวนี้เนี่ยค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะน่ารักมากนะคะใบกลมนะคะตัวนี้ นี่ที่ดาสวรรค์นะคะใบสวยมากนะคะตัวนี้อันนี้นะคะถ้าจำไม่ผิดจะเป็นโปรไฟล์หนูหรือเปล่านะคะเดี๋ยวหนูดูอีกทีหนึ่งนะคะแต่ตัวเนี้ยในมือที่หนูถือนะคะคือธิดาสวรรค์นะคะให้ไปราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะธิดาสวรรค์ใบแข็งใบสวยมากนะคะไม้ตัวนี้หนูเพิ่งเอาออกมาขายครั้งแรกนะคะในคลิปเพราะว่าตัวนี้เป็นไม้ที่หนูชอบแล้วก็ที่สวนสะสมไว้เยอะเลยนะคะ วันนี้ก็มาแบ่งให้พี่ๆนะคะต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะธิดาสวรรค์ เนี่ยค่ะอันนี้คือรัตนมณีนะคะราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะนี่ตอนเด็กๆจะเป็นฟอร์มประมาณนี้ค่ะเป็นไม้ฟอร์มไม่สูงนะคะตัวนี้ แก้วโกเมนตอนเด็กก็จะฟอร์มประมาณนี้นะคะนี่อันนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะแก้วโกเมนอันนี้จะเป็นขุนสามชนนะคะขุนสามชนราคาห้าสิบบาทค่ะอันนี้จะเป็นสองอุทยานนะคะสองอุทยานก็เป็นไม้ที่เส้นใบชัดเช่นเดียวกันนะคะตอนโตอันนี้อยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะสำหรับสองอุทยานนี่ค่ะ ทองสำริดนะคะทองสำริดนี่ทองสำริดอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะกัดสีมาแล้วด้วยนะคะทองสำริดนี่ค่ะไม้เก่านะคะตัวนี้จะกัดออกสีแบบคล้ายๆทองแดงทองสำริดอะไรแบบนี้นะคะสีสวยมาก เนี่ยค่ะอันนี้ที่คำพรนะคะที่คำพรสวยมากนะคะนี่อันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะที่คำพรสีแจ่มสีสวยนะคะออกโทนชมพูค่ะนี่นะคะอันนี้คือ ผีเสื้อสมุทรนะคะหน้าออกชมพูนะคะใบใหญ่ๆเลยตัวนี้มีแบ่งนะคะต้นลูกจะอยู่ห้าสิบบาทค่ะ โอ้สวยมากนะคะ นี่ค่ะวันนี้หนูมีงานหัวมาแบ่งนะคะทั้งหมดห้าชุดนะคะหนูขออนุญาตสุ่มไปให้นะคะส่วนใหญ่จะเป็นไม้มีชื่อนะคะมีลูกไม้นิดหน่อยนะคะก็พี่ๆนำไปปลูกได้เลยนะคะเขี้ยวเยอะมากนะคะหรือว่าใครจะนำไปผ่าก็ได้นะคะแบบว่าอยากลองผ่าดูนะคะนี่นะคะก็หนูจะจัดเป็นชุดๆมาให้นะคะเล็กใหญ่แล้วแต่ชุดแล้วกันนะคะเดี๋ยวหนูจะ ไล่ไปถ่ายไปให้ทีละชุดเลยนะคะใครสนใจชุดไหนก็สามารถจดชุดไว้ได้เลยนะคะวันนี้หนูมีมาให้ห้าชุดนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราดูชุดแรกเลยนะคะอันนี้หนูเป็นฝาขวดน้ำนะคะเผื่อพี่ๆเทียบขนาดนะคะเทียบขนาดหัวอ่ะมาที่เซตแรกเลยค่ะก็จะมีหัวนี้นะคะนี่ นี่นะคะ หัวประมาณนี้นะคะ นี่เทียบกันนะคะ แล้วก็ มีหัวนี้นะคะนี่ หัวนี้แล้วก็หัวนี้ค่ะ นี่เขาจะมีเขี้ยวเขี้ยวหน่อหน่อแทงออกมาด้วยนะคะนี่แบบนี้นะคะ เอาไปผ่าก็ได้หรือว่าเอาไปปลูกก็มันก็จะ งอกออกมาเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็น หัวบอนนะคะ นี่เทียบกับฝานะคะ อันนี้หัวอีกนะคะนี่ค่ะ นี่มีเขาเรียกว่าเขี้ยวนะคะ หรือว่าหน่อน้อยๆนั่นแหละค่ะ แทงออกมาเต็มหัวเลยนะคะ รอบๆเดี๋ยวหนูให้ดูชัดๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็มีอันนี้อีกค่ะ นี่มีเขี้ยวทุกอันเลยนะคะ รากดีมากเลยนะคะ หัวนะคะ นี่แล้วก็เขี้ยว เอาไปปลูกได้เลยนะคะนี่ อุ้ยอันนี้เขี้ยวรอบเลยนะคะ เยอะมาก เนี่ยค่ะ สวยมากนะคะ ก็อันนี้นะคะนี่เทียบกับฝาขวดน้ำอันนี้เซตที่หนึ่งค่ะนี่ค่ะ ชุดที่หนึ่งก็จะประมาณนี้นะคะ เทียบกับอันนี้ หัวใหญ่แล้วด้วยนะคะนี่ ต่อไปนะคะ ชุดที่สองนะคะ นี่ มีเขี้ยวนะคะ แบบนี้เลย ขนาดหัวก็ประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ต้น หัวที่สองนะคะ นี่หนึ่งหัว หัวที่สามนะคะ นี่เลย หัวที่สี่นะคะเขี้ยวเต็มเลยนะคะ นี่เอาไปผ่าก็ได้นะคะ หรือว่าเอาไปปลูกเลยก็ได้ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ จะได้ไปทั้งถาดเลยนะคะ นี่ อันนี้เป็นชุดที่สองนะคะ ได้ตามนี้เลย อันนี้เซตที่สามนะคะ งานหัวนะคะ จริงๆใหญ่มากเลยนะคะ เทียบกับมือหนูนะคะ แล้วก็พวกเขี้ยวเขี้ยวนี่เยอะนะคะ นี่ นี่นะคะ หัวที่หนึ่งนะคะ หัวใหญ่นะคะ นี่เทียบกับฝาขวดน้ำนะคะ นี่แล้วก็นี่ค่ะ มีเขี้ยวทุกอันเลยนะคะ ได้ตามฐานนี้ไปเลยนะคะ ก็จะเป็นสุ่มพันธุ์ไปให้นะคะ อันนี้แอมมีหัวน้อยมาด้วย นะคะ นี่ นะคะ เป็นสุ่มพันธุ์ไปให้นะคะ แต่ว่ามีชื่อบ้างไม่มีชื่อบ้างแล้วแต่ต้นนะคะ แต่ส่วนใหญ่เป็นไม้มีชื่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เนี่ยค่ะ บางต้นเขาก็ทิ้งใบลงหัวแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นชุดที่สามค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นชุดที่สี่นะคะ นี่เป็นหัวสวยๆเช่นเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ หัวใหญ่นะคะ นี่ นะคะ มีแบบว่าเขาเรียกเขี้ยวแทงมานะคะ นั่นก็คือหน่อต้นเขาเองนะคะ นี่ที่หัวนะคะ นี่ค่ะ ชุบๆเดี๋ยวหนูกลับให้ดูก่อนนะคะ นี่ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะมีนี่นะคะ มีเขี้ยว มีเขี้ยวทุกหัวเลยนะคะ เขี้ยวเยอะเขี้ยวน้อยแล้วแต่หัวแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้เซตที่สี่นะคะ เซตที่สี่นี่ค่ะ อันนี้เซตที่ห้านะคะ เซตที่ห้าก็จะมีนี่ค่ะ นี่แล้วก็หัวนี้ใหญ่เลยนะคะนี่ นี่เขี้ยวก็คือหน่อๆแบบนี้นะคะรอบหัวเอาไปผ่าได้หรือว่าเอาไปปลูกเลยก็ได้นะคะเพราะว่าเขาเป็นหัวบอนมาแล้วนะคะนี่ นี่ค่ะ อันนี้เหมือนจะมีนะเขี้ยวยาวเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ นี่อันนี้อยู่ในเซตที่ อันนี้เซตที่ห้านะคะเนี่ยค่ะวันนี้ก็มีมาให้ทั้งหมดห้าชุดนะคะเป็นงานหัวนะคะนี่ นะคะงานหัวทั้งหมดเลยนะคะได้เท่าๆกันทุกชุดเลยนะคะใครสนใจชุดไหนอยากลองไปปลูกแบบงานหัวบอนสีบ้างนะคะแบบได้ไปลุ้นสายพันธุ์นะคะแต่ว่าที่สายพันธุ์หนูให้ไปเนี่ยมีทั้งลูกไม้นะคะแล้วก็มีทั้งไม้มีชื่อนะคะก็พี่ๆลองปลูกดูนะคะนี่เป็นงานหัวทั้งหมดเลยมีถามกันมาเยอะนะคะเพิ่งมาปล่อยครั้งแรกนะคะมาแบ่งครั้งแรก อันนี้หนูขอยี่ชุดละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งให้นะคะสำหรับหัวบอนสีนะคะจะส่งวันพรุ่งนี้เลยนะคะใครอยากลองก็วันนี้มีมาแบ่งห้าชุดนะคะหัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะมีมีหัวใหญ่หัวเล็กปะปนกันไปนะคะก็แต่ก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยค่ะ นี่ นี่ค่ะใครสนใจโทรได้เลยนะคะที่เบอร์ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สามนะคะเบอร์นี้ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นม้าเฉียวนะคะทางนี้จะเป็นโฉมปานนะคะโฉมปานนี่โฉมปานก็มีแบ่งนะคะวันนี้ ค่ะวันนี้นะคะก็จะมี แบ่งหัวบอนสีด้วยนะคะห้าชุดนะคะใครสนใจชุดไหนก็สามารถสั่งได้เลยนะคะเป็นไม้มีชื่อซะส่วนใหญ่นะคะมีลูกไม้ติดไปนิดหน่อยนะคะเพราะว่าบางต้นนะคะใบมันหลุดนะคะหนูก็ไม่รู้ชื่อแบบนี้นะคะก็ถ่ายไป อ่าเขาเรียกอะไร ปลูกแล้วนะคะถ้าขึ้นก็ทักมาถามได้ค่ะว่าต้นนี้พันธุ์อะไรอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าหนูจะส่งไปเป็นหัวเลยนะคะพี่ๆสามารถเอาไปผ่าทำจำนวนก็ได้นะคะหรือว่าเอาไปอ่าหมกดินนะคะ <laughs> เรียกหมกดินอ๋อเอาไปปลูกลงกระถางนะคะก็ได้เหมือนกันนะคะก็สำหรับวันนี้หรือว่าสนใจสามารถส่งพร้อมอ่าไม้กระถางสี่นิ้วก็ได้นะคะแบบว่าอยากได้ทั้งหัวทั้งอ่าบอนสีกระถางสี่นิ้วพันธุ์อื่นๆนะคะก็สามารถสั่งได้นะคะโทรสั่งได้ตลอดเลยมีเก็บเงินปลายทางนะคะถ้าพี่ๆท่านใดไม่สะดวกออกไปโอนนะคะก็สั่งเก็บเงินปลายทางได้ค่ะเท่ากันนะคะทั้งโอนแล้วก็ปลายทางหนูจะเหมาค่าส่งอยู่ที่สามสิบบาทนะคะส่งทางไปรษณีย์นะคะจะส่งของทุกวันนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะใครสนใจอ่าก็หรือว่าถูกใจต้นไหนนะคะก็ทักมาถามได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะก็สนใจสั่งบอนสีก็โทรมาได้เลยนะคะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะหนูจะได้มาทำคลิปให้ชมทุกวันเลยนะคะวันนี้หนูขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมตลอดเลยนะคะขอบคุณจริงๆค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ